โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีกล่องดีๆมาแนะนำนะครับผมกล่อง DCK นะครับผม เป็นกล่องพ่วงนะครับผมของรถหัวฉีดนะครับผมมอเตอร์ไซค์นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์หัวฉีดทุกรุ่นนะครับผม สามารถจูนหอบจูนยิงล็อกรอบออกตัวเพิ่มน้ำมันเพิ่มไฟ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะครับผมอัตราเร่งดีมาก นะครับผมใครสนใจ อยากใส่ราคาไม่แพงนะครับผมทักไปได้ที่ DCK นะครับผม อย่าลืมฝากไปกดติดตามเพจ DCK ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักที่เขาค้อนะครับผมแต่ตอนนี้รถผมน้ำมันจะหมด หมดกลางเขาแน่นอน ผมมั่นใจว่าหมดกลางเขาแน่ หมดกลางเขาแน่นะครับผม เรามาดูกันว่าจะหมดหรือเปล่า น้ำมันผมไม่มีเลยอ่ะผมลืมผมไม่ได้เติมอ่ะ การนานๆแล้วย่อมมีอุปสรรคครับผมมันจะสนุก <laughs> โอเคครับเรียบร้อยน้ำมันหมดเรียบร้อยแล้ว หมดให้พี่เบลดัน <laughs> หมดกลางเขา โอเคเลยโอ้ยตั้งครึ่งทาง
น้ำมันน้ำมันพี่ก่อนเลย
อะไรพี่
ปั๊มมือแล้ว
ฮะ เดี๋ยวดูดเอามีสายไหมพี่
ไม่ไหวหนัก มัน เป็นจอดตรงนี้เป็นมาจอดใกล้พี่ มันหนักเกินพี่
หนักหนักพี่โน้ตจำไหนครับ
มันหนักเกินมันโคก
พี่โน้ตจำไหนพี่
เป็นมานี่ เด็กเอาอะ
ผมบอกแล้ว ว่าผมรถผมน้ำมันจะหมด
มันไม่มีปั๊มเลยเหรอพี่พี่โน้ตไม่มีปั๊มเลยเหรอ
มีเดี๋ยวลงจากเขา
แต่มันต้องไปอย่างนี้อีกไกลพี่
ดูของพี่ดีกว่ามาของพี่เหลือเยอะ
อ๋อของพี่ก็ได้
ผมไม่เอาผมเอาผมนี่
ของพี่เหลือเยอะ
ผมก็เยอะ ผมเต็มเลย
หมดเลยหมดกลางเขาเลยเป็นไงล่ะ คักบอ
ไอ้แฟงนี่ก็เล่นโค้งอย่างมันเลย
เนี่ยที่เขาตายอ่ะรอยดินยังอยู่
เออตรงไหนนะที่เขาตาย
นั่นนะพี่นะรอยดินตรงนั้นนะพี่
แล้วไอ้คนถ่ายรูปมันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงอยู่ตรงนั้นเลยพี่ตรงโค้งนั่นแหละพี่
ไม่ใช่ที่มันถ่ายกันตรงไหนตรงนั้นเหรอที่ว่างๆกันเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอที่ตายเหรอ
ใช่พี่
อ๋อทางขึ้นเขาค้อคือตรงนี้
ครับ
โอ้แล้วก็พามาที่พอดีนะเบนซ์มาอีก
ที่ขึ้นมันร้อนแล้วมันไหม้
หมดได้อะกลางเขาเรียบร้อย
มันถีบไม่ไหวเข็ดขามากเข็ดแบบ
หนักพี่หนัก
ไม่ไหวมันหนักมัน หนักคน หนักคนอะไรแม่งโคกอ่ะ
ผมหนักตั้ง80 น้ำมันหมดกลางเขา
รถออยหมดไหม รถออยฮะ รถออยก็น่าจะหมดเหมือนกันกลัวหมดเหมือนกันรถออยอ่ะ
ก็น่าจะไม่เหลือหรอก
เออแม่ตายกันหมด
เพราะลงมาไม่มีปั๊มเลย
เฮ้ยลืมบอกเบนซ์เลยมันเลย ก็มาไหม
ก็หาครับ
โอ้ตกใจหมดแม่งถ้าละ20แม่งชิบหายเลย
นิดหน่อย งั้นเดี๋ยวผมปิดตัว
ไหนพี่บอลโค้งไหน
ไอ้บอลเหรอ ตรงนู้น
มันก็ไปเติมเขาได้อยู่มันไปเติมที่ปั๊มก่อนหรือว่าไป ปั๊มก่อนใช่ไหมครับ
พอแล้วพี่ได้
เนี่ยลงเขาก็ถึงปั๊มแล้วอ๋อหน่อยเดียว
แต่ไอ้คนถีบเนี่ยจะตายก่อน
<laughs> ใช่
ออยหมดไหมน้ำมันหมดไหม
ไม่หมดเหลือพอจะลงเขาอยู่คิดว่านะ จะปิดท้าย ย้ำไปเลย
เข็ด
อู้หนักจริง
อ๋อตรงนี้เหรอที่ตายตรงนี้เหรอ
เนี่ยเลยพี่ตรงนั้นน่ะตรงดินตรงนั้นนะพี่
ไอ้เหี้ยมึงเล่นได้ไงโค้งแบบนี้น่ากลัวชิบหายเลย โอ้ เล่นได้ไงวะ
อ๋อมันเล่นมาจากนี่เหรอมันเล่นจากฝั่งไหนฝั่งนู้น
มันเล่นได้ไม่มันเล่นได้ไง
ฝั่งไม้นะ
น่า
มันกลับมาแล้วมันก็สไลด์ไปตรงนู้นเลย
อ๋อที่ว่าแล้วไอ้นี่ก็
มันมาจากไหนนะทางนี้หรือว่ามาจากนั้นนะออย
ใช่ มาขึ้นมาพี่ขึ้นมา
อ๋อขึ้นมา
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
ไอ้รถนี้มานี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เห็นไหมทรายขาวๆเห็นปะ
ร
ไม่
ถ
ทรายขาวๆอ่ะ
อ๋อ
เขาเอาทรายไว้โรยน้ำมันเครื่อง
เรียบร้อยหมดกลางเขา
แล้วไอ้
เยี่ยม
รถเก๋งไม่มีใครตายใช่ไหมแต่มีเด็กใช่ไหม
ครับ
โอ้ เจ็บขา
เป็นไงเขาอ่อนเลยพี่
บอกเลยนะเย็ดไม่เจ็บขาอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ไป โอเคครับผม ก็เป็นอันที่ว่าเรียบร้อยนะผมน้ำมันหมดกลางเขา น้ำมันไม่ลง โอเคน้ำมันลงแล้วไปหาปั๊มเติมน้ำมันกันโอเคผมเราได้เติมน้ำมันแล้ว แม่งหมดกลางเขาก็ได้อีกเจ็ดแม่ง เอา91เต็มถังครับ
ก็เต็มถัง 80 บาท ครับ ก็โอเคผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน น้ำมันหมดกลางเขานะฮะ โอเคผมเจอกันคลิปหน้า